แถมให้ด้วยนะ เล่มหนึ่งผ่านไปแล้ว เล่มที่สองอันนี้คือการบ้านนะ ให้นักเรียนไปเขียนอันนี้มา อยู่ไหนอ่ะ อันนี้นักเรียนดอทจะดอท อันนี้นะคะนักเรียนชาย ไปเขียนมาให้หมดด้วยล่ะวันนี้เขาให้เขียนเอง แล้วก็ไม่ต้องระบายสีอะไรนะ ตามใจก็แล้วกัน โอเคก็จะเป็นแค่นี้ และการบ้านเล่มที่3คือ กิจกรรมที่นักเรียนประทับใจ ก็จะเป็น ข้อสอบ สี่ นี่นะคะ นักเรียนต้องไปวาดอันที่ว่างเปล่าไปนะ นี่ก็จะเป็นแค่นี้ ส่วนในนี้คืออันกุรอานที่ซากิต้องอ่านนะ นักเรียนชายอ่านตาม ไปอ่านที่บ้านว้าย ทำไมเยอะครูพัง ทำไมเยอะครูพัง
นักเรียนรู้เรื่องไหมครับ เข้าใจที่ครูบอกไหมครับ เข้าใจไหมลูก เด็กชายซากิฟเข้าใจที่ครูบอกไหมลูก
เด็กชายซากิฟต้องเข้าใจด้วยนะครับ
เข้าใจไหมครับการบ้าน4เล่มนะครับ เข้าใจสักเล่มไหมครับ เข้าใจไหมครับลูก